สวัสดีในตอนเที่ยงวันค่ะของวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด ทุกคน มันเป็นเวลาพักกลางวันของมนุษย์เงินเดือนแบบปิ่น วันนี้ปิ่นจะพาทุกคนมาที่นี่ค่ะ เส้นนาคาของจังหวัดภูเก็ตค่ะเอ่อถ้าเกิดสมมติว่าขวามือเนี่ยก็คือแสงดำรงค่ะทุกคน แล้วก็เซเว่นตรงนี้ เซเว่นตรงนี้ทุกคนจอดค่ะ จอด เดี๋ยวปิ่นจะทิ้งพิกัดไว้ให้นะคะ ถึงเซเว่นแล้วเราไม่ได้มาหาข้าวกินที่เซเว่นนะ มาร้านนี้ทุกคนที่มันติดกับเซเว่นนะคะ ร้านอะไรเอ่ย ขอดูหน่อย ขอดูหน่อย คุณชัยชวนชิมค่ะทุกคน ทุกคนเห็นน้ำเงี้ยวหรือยัง อือหือ ตามสไตล์คนเหนือแบบปิ่นก็ต้องหากินน้ำเงี้ยวข้าวซอยใช่ไหม แต่ร้านคุณชัยไม่ได้มีแค่นี้ทุกคนดูเมนูของเขา โอ้โห เยอะแยะมากมายนี่ค่ะ บรรยากาศของร้าน มีทั้งข้างหน้าแล้วก็ข้างในด้วยนะทุกคน แต่ว่าพวกปิ่นอ่ะพักกลางวันใช่ไหม จะต้องไปแบบมันมีเรื่องเมาท์มอยกันเยอะไง กลัวเสียงดังขอเข้าไปข้างใน แต่ก่อนเข้าไปข้างในอ่ะดูขนมขนมก็มีค่ะทุกคน ร้านเขาแบบเมนูเยอะมากมาเดินมาข้างในตามปิ่นมาตามปิ่นมาทุกคน เรามาหลบมุมคุยกันดีกว่า พวกเรามันเจ้ยแจ้วเหลือเกิน ทุกคนดูเมนูดิเยอะมากค่ะ แล้วก็บรรยากาศข้างในอ่ะพัดลมเยอะมากค่ะ ทุกคนไม่ต้องกลัวร้อนอบอ้าวนะ นี่เขาได้รางวัลการันตีความอร่อยด้วย โอ้โห สุดยอดทุกคน เดี๋ยวเรามาดูเครื่องปรุงก่อน ตามสไตล์ปิ่นค่ะ วันนี้ปิ่นต้องกินข้าวซอยแน่นอน คิดถึงบ้านปิ่นเคยกินน้ำเงี้ยวแล้วนะ ไม่ไม่ค่อยถูกปากปิ่นเท่าไหร่ แต่ว่าข้าวซอยอ่ะปิ่นให้อันดับหนึ่งในใจปิ่นเลยค่ะ ทุกคนดูดิ อื้อหือ เครื่องเคียงของข้าวซอยมาแล้ว โอ้ย ชอบชอบชอบ ปิ่นชอบมากเลยเนี่ย ชอบหอมแดงแบบจุกๆทุกคน แล้วก็เมนูแรกของน้องปิ่นค่ะ นี่นี่ไปดูน้ำใสก๋วยจั๊บน้ำใส ไป ดูดูลูกชิ้นเขา แล้วก็น้ำมะพร้าวค่ะทุกคน มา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  ของปิ่นยังไม่มานะ ของปิ่นยังไม่มาแป๊บนึง แล้วก็ของน้องอีกคน อือหือ ข้าวกะเพราหมูกรอบทุกคน เฮ้ย หมูกรอบเขาน่ากินมากเลยอ่ะ มันฉ่ำอ่ะ ดูดิ หมูกรอบเป็นหมูกรอบอ่ะ ถูกใจปิ่นนักแลล่ะทุกคน แล้วก็มีน้ำซุปให้ด้วย มาค่ะ ของปิ่นมาแล้วทุกคน นี่ไงข้าวซอยไก่ มากี่ถ้วยเนี่ยวันนี้ ข้าวซอยไก่ทุกคนดูดิ น่องไก่เป็นน่องไก่อ่ะ แล้วชามมันเบิ่มเลยนะทุกคน แบบอย่างเยอะอะทุกคน ปิ่นอยากจะให้ดูความสูงของถ้วยมันอ่ะ เนี่ย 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 เห็นไหมมัน มอ๋อวันนี้เรามากันห้าคนกินข้าวซอยสามคนทุกคนมันอร่อยจริงๆนะทุกคนต้องมาลองนะคะโอ้โห สุดยอด มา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 กินกันกับปิ่นค่ะ แล้วทุกคนสังเกตดูค่ะผักอ่ะเขาให้อย่างละถ้วยต่อหนึ่งเครื่องเคียงเลยอ่ะทุกคนแล้วมาดูค่ะปิ่นใส่แบบฉ่ำมากอ่ะทุกคนดูดิใส่ทั้งหมดที่เขาให้มาแล้วก็บีบมะนาวนิดนึงทุกคนสุดยอดสุดยอดที่หนึ่งในใจของปิ่นเลยทุกคนแล้วก็เดี๋ยวออกมาเช็คบิลปิ่นจะดูให้ดูให้ดูหมูกรอบทุกคนแล้วราคาถูกมากเลยนะ ถ้วยละหกสิบบาทเองแนะนำนะคะ